สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้มนต์ชีวิตคนไตต่างแดนนะครับแล้วก็เจ้ากองตัวป่วนแล้วก็เอาปากน้องดื้นนะฮะแต่น้องดื้นมันออกกองไม่ได้นะคนเยอะให้มาอ่ามาเยียงออกตลอดเลย แล้วก็นี่เป็นซุปหางโบนะครับเออแต่ว่าต้มยำก็ได้เนาะ แล้วก็จะเปรี้ยวๆหน่อยแล้วก็ หางโบแบบกินกับข้าวสวยร้อนๆตอนเช้านะครับ เฮ้ย ใส่ <laughs> ลืมอยู่เรื่อยเลยมะม่วงนะกินได้ กินได้กินได้กินได้ หางโบแบบว่าไม่เปื่อยมากนะครับกำลังกึดๆอยู่อ่ะ พี่โถเขาเด็ดอะไรนั่น อืม อืม เมื่ออากาศสู้ๆมากอ่ะ อ่ะเป็นหวัดนะไอ้เป็นเจ้ากวางฝนจะเป็นหวัดนิดนึงกะเมื่อมา อืมมันจำปังยังไง ค่ะ นี่แต่ อืมนะครับ
จ้าหนึ่งก้อย
เออเออเออโอเค กะที่สู้หมดพอดี กินน้ำส้มเฮียอ่ะกินเลย นะครับนี่เป็นหางโบแบบมันๆนะฮะ อืม
เอ็มก็เกิดอะไรเรื่องงอ่ะ อืม
อืม อืม แบบ นี่ มาว่ามากินด้วยกันไว้ไหนนะ อืม
กินหวานหวานกินหวานหวาน
อืม
พูดคุยกันแล้ว
เต็มมือ
อืม กินกิน
อ่า
อืม อืม น้ำมันก็ตัดสองก้อน มาแอบมา ไม่ได้หรอครับเอาไปย้อนไปคนของตัวก่อนนะ เมื่อไหร่ถามไหม อืม อืมอืมเข้ามา
อันนั้นข้าวหอมก็ไม่ในขาง
อือฮะ
ไม่ขาย
หาเบียงก็หาไม่ก็วันก็ไม่อ่อนกังตัวเผิมมีวันเอามาแทง คือว่าเลยถ่ายคลิปพังทั้ง มันมาพูดกัน
มือ
มาพูดไปนะ ไอ้พวกเมียเขาบอกเขาแบบจ้า
ขายปั๊มปั๊มนะ ขายไม่ทัน กินนะ กินไข่
ก็แล้วเราได้
มากอง
แล้วก็ก็จะดับดับดับ แล้วก็เคยเจอบ้า
กิน
อ่ะมินด้วยกันในห้องนั้นเนอะ
อืม
น้ำนั่นกิน
จะเอาแม่ฟังลูก
อืม อ่ะกินเอากิน อืม อืม เดี๋ยวเล่นเพชรเอาไหมอ่ะ lại
นำมาที่
ห้าปากได้เอละฮะ
นี่ ต้อง
คุณ ไม่พวกแค่สี่สองโมง ได้ถ้าไปมีข้างค่อยๆน่ะ
ที่ว่า
ไอ้คือสีออกยาตอมเจอน่ะ
อืม
หือ
กินนะความนั้นบ่เหลียดท้องแค่
ไม่ได้คือกับเวียงคือละ
กว่าโย่มันเลยหาปลาแบบ
ไอ้เวียงสองนั้นน่ะ
ไม่เสาสึงได้สึงมา มาถึงพื้นแล้วมาพื้นเท่าใดนำหนาไปในเท่าใด ให้ถึงพื้นมา
นั่นเต็มจางไหมหยอ
อยากก็
ถ้ากะเวียงน่ะบนกินนั่นน่ะ เอาเกี่ยวกับเวียงเอาไปเฮียนก็ได้
อืม แล้วพูดก็ก่อนอืมก่อนคำตัวก่อนหุ่นตั้งนั้น
เอาพวกไก่เบี้ยเราก็หาเบี้ยหางเราใส่ผักกันที่นี่เลยบอกชอบแค่ไหนก็ว่าผักชูเปิ้นจำมาชอบแค่นั้นออกจานนั้นกันเอาปูเปิ้นขายเปิ้นผุยผ้ากลางแล้วน่ะ
มันผุยเอามือน่ะมันได้ผุยเป็นมันแหลกว่ะ
ที่จานอันว่าสองหมื่นเจ็ดมาหางหางอยู่ไอ้นางว่าก็ใครว่าเรากะเปิ้นคุย
โอเคครับพี่น้องม้วนซิวก็ได้หนังแดนก็จะลาพี่น้องไว้ก่อนนะครับสำหรับคลิปกินซุปหางโบนะคะหรือต้มยำก็เลยขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ก็